สวัสดีค่ะ
ทายเจ้าอีกดู
สวัสดีพี่น้องทั้งเพจและกับพี่น้องทั้ง YouTube นะคะ เราได้อะไรกินคะ สวยๆฉากช่วงบ่เป็นฉากเศร้าเลยสวยแล้ว
หนึ่งผักบุ้งค่ะ
มอนสี
ไส้กรอกนะคะ
พรีเซนต์นะคะ
ส้มหมูเปรี้ยวหมูค่ะภาษาไทย
ส้มหมูเปรี้ยวหมู ภาษาไทย อ่ะ อันนี้เรียกว่าอะไรคะภาษาไทยเนี่ย
อันนี้ปลาร้า
ปลาร้า
น้ำพริกปลาร้า
อ่า เท้าไก่นะคะ
อันนี้ อ่อมไก่
อันนี้เป็นเท้าไก่ อภินิหารได้อะไรกินจ๊ะ
มาเด้อพี่น้องเอียงเกาะ ไตไก่
ได้ หยาบไก่นะคะ
ไตไก่ตำปลาแดก
หยาบคือมันเนี่ย
เครื่องใน
แห้งหนาว
แรงมากชอบให้คนรุนแรง
ก็ทำไมไม่กินข้าวกับเพื่อน
กินอยู่ครับ
อ๋อ
กำลังจะกินเลย
น้องเอ็มกินผักนะคะ โอ้โมแมนกินบักซีดา
ข้าวไม่ลง
น้องไฮกินข้าวแล้ว
เขาไม่ตอบแล้ว
กินแล้ว
ตอบแล้วเนาะ
สั่งง่ายว่าเก็บ
มื่อนี้เขาจี เอียงก็คือรันสคริปต์เตยไปก่อนนะคะ
เออ
เรื่องเลือดเนรคุณ
จะเล่นเป็นหยัง
เล่นเป็น
เล่นเป็นเลียดบ่
เสด็จแม่ เล่นเป็นแม่
ไม่ได้มาเล่นเป็นเลียด
เป็น อีหยังมันสิเลยเป็นเลือดมันสิเพศแบบไหนคันคนเห็นเป็นเลือดถามเนี่ย
แล้วอย่าง ปาดคอเจ้าของ
เลียดไก่
นางเอกก้อยแล้วรับบทบาทเป็นเลือด
อืม
มันสิ work บ่
ได้
ทัศน์กับบรรยากาศกินข้าวค่ะก็สิมี
นกเอ๋ยนกกระยางบินขาทางอยู่กลางท้องนา
เราเห็นกุ้งไหมปูปลา
เออ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เนี่ยมัน
ปีนี้ก้อยรับบทเป็นนกกระยางค่ะ
บาลาเพื่อนมันมีแรงบันดาลมันดานใจไป
นกกระยางขาว เนื่องจากว่าหัวหน้าให้เฮ็ดคอนเทนต์หนังสั้นนะคะ เขาได้สิได้เริ่มถ่าย หนังสั้นเวลาใดคะหัวหน้า
ให้นาง นี่ทายตอนนี้เลย
เออ
เดี๋ยวทำให้ให้ก่อน
โอเค โอเค
น้าบางบ่
ว่าง น้องไฮมา
ให้บ้างกันบ่ มันต้องเจ้ากับไม่ยลากรฉากเลย
ชะไม่ เออ
ไปทายฉากไม่ยตอนกับเจ้าก่อนก็ได้
ฉันมีด้วยเพราะว่าฉันคุยโทรศัพท์เด้ฉันเบิ่งอยู่
เออ
เออ
บ่เอาแต่เสียงตอนช่วงนั้นครับ
อ๋อ
เอาเสียงก็ได้
เออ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  ฉากแรกสิเป็นน้องไฮกับพี่ลากร เรื่องอย่างนั้นพี่น้องต้องคอยติดตามตอนต่อไปนะคะ
เขาเด็โพดก่อนหมูเลยบ่
แมน
เลย
ที่หนึ่ง
ที่หนึ่ง
มันกับพี่ที่หนึ่งไปตะพี่นะคะ อ้าวฝากไว้สมีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ
ไป
บาย
อยู่อันนั้น